สวัสดี FC ยามค่ำนะคะ ตอนนี้ค่ำแล้วเนาะก็ยังไม่หยุดนะคะ ตอนนี้ใส่แป้นะเหล็กแป้ได้จักตูแล้วนี่
สาม
สามตูนะคะพี่น้อง โอ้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  บุ๋มเก่งเว้ยบุ๋มเก่งเว้ยช่างฝึกงานพี่น้องอืม
ถูเราถูเรา
สุดยอดจริงๆ ภาพจับได้พอดีนะพี่น้องนะ เกือบไปแล้ว ถ้าอีเลี้ยงเคิงค้างลงมานี่ พังแน่นอน
จบเลย
พอดีเป๊ะ อันนี้ก็เหล็กแปรตัวที่สี่นะคะ ใส่รุ่นถี่ยิบเลยพี่น้องเม็ด เม็ดละตัว
ขึ้น เหล็กแปรตัวที่สี่ ตัวที่สี่เนาะ
ช่างใหม่ของเราไม่ไว้ใจนะคะ พี่น้อง ไม่ไว้ใจตู้เชื่อมนะ กลัวมันมีขา ไต่ไปตกเองเนาะ จับไว้ดีกว่านะคะ
เอาสบู่มาไหม
ภาพเรื่องมากเลย เชื่อม แปรตัวที่สี่ เชื่อม เรียบร้อยนะครับสี่ แล้วค่อยมาเชื่อมได้นะ
เอาสังกะสีขึ้นมามึงดู
แอมเปิล
ทำไมจะ sample รูเหรอ
ตามไปใกล้นะครับเลย
สังกะสีมาดู สังกะสีไม่ใช่ค้อนตีตะปู
<laughs> สังกะสีสังกะสีเอาตะเอาค้อนให้พี่น้อง
มาแล้วอย่าไปกินคาราบาวหลายอย่าพาไปดูตัว
เออ เออเหรอ
โอ้ตลับเมตรอันนั้นอายุเท่าคุณ
ทดสอบทดสอบนะคะพี่น้อง หลังจากขึ้นเหล็กแปรได้สี่ตัวเนาะ
ลองดูนะครับดูสิ
ทดสอบก่อนนะคะ
อืมอืมอืม
เอามันได้ใช้กี่ต่อนี่พ่อมาต่อย
เอ้า
เอา ทำไมมันหลุดไป ไหนไม่พอดี
อะไรวะนี่
มันอยู่ที่แปรตัวที่สาม โอ้ย อุตส่าห์ขึ้นหัวข้อคลิปนั้นบอกทำแล้วหรือไม่ใช่งานของเรา มันไม่ใช่นะพี่น้องนะ
ผิดพลาดเทคนิค
สังกะสีของเรามันยาวเท่ากันไหม ตัวนู้นมันยาวไหม
ไม่รู้แล้ว
ตลับเมตรอยู่ที่ไหน
แต่ไม่จะบนราคาเอาบันไดขึ้นไปเอาหน่อย
แล้ว
ที่
ต้องย้ายเหล็กแปรเหรอ
ไปเอาไหม
ยังคาดคุณ
เออนี่ของกู
อ่าตรงนี้ก็ขึ้นไปเอา
โอ้ยโอ้ยมันไกลอย่าเข้าอย่าเข้ามาอีกอย่ามาหาหาไปเอออย่าเข้ามาเออนั่นแหละ
ตลับเมตรนะพี่น้อง บันไดปีนนะ
จับ
ไปเลย
เอ้ย
ไม่เป็นไรหรอก ลูกใหญ่หมดแล้ว
มันมันปีนก็แค่เจ็บ
ต้องเอาสิ่งนี้ลงด้วย เราต้อง
ไปวัดเด้อไปวัดสังกะสีดิ
เออ บอกให้ลุงนี้ไปวัดนะลุงนี้ไปวัดบ้านกกตูมเด้อ
ยาได้
ยาใด
กันชื่อได้
ต้องพูดให้จบได
โอ้ยสังกะสีค่อยแหม
ก็วัดตัวนี้ก่อนว่ามันกี่เมตรเนาะแล้วก็ไปวัดนู้นอีก
ฮะ
สองเมตรเจ็ดสิบห้า
โอ้ของค่อย
กองโน้นนะแม่ เลือกออกมาเลย ดึงออกมาเลยน่ะ
คุยกันสองกันแต่
อ๋อ ก็เลยมัดไว้เลยซะ
เล
มันจังไม่ตกนะ
ย ไม่มีที่
อืม
โอ
ไปไหนไปด้วย
้ อะไรไปด้วยบ่
ไปไหนไปด้วย
<laughs> ไม่ต้องมาจับใช่ไหม
ดวก
เลิก
ได้บอ สองเมตรสี่สิบสี่
ว้ามีหอดเนาะ
ต่อกันก็ไม่ฮอดบ่
อืม
เดี๋ยว เอาตรงนี้ อันนี้ขึ้นด้านบนลองดู
เอา มาพี่น้อง คิดเห็นอย่างไรนะคะเราต้องเลื่อนแปรหรือว่า ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนหรอกมันมันสวยแล้ว
แล้วสังกะสีนั่นเด้
นะ ถ้าสังกะสีตัวเก่านี่ เราก็เอาเหล็กเหล็กสองนี่มาสอดไว้ก่อน
อ่าไม่ต้องเชื่อมบอก
ไม่ต้องเชื่อม นะ สมมติตรงนี้ได้หาเงินได้เนาะซื้อสังกะสีมาใส่ใหม่ มันก็จะได้สวย นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เอาดึงออกเลย
อืม
เนาะ เอาแบบนี้ตรงนี้เนาะ
อืมโอเค
ได้ได้เอาอย่างนี้แหละ
นี่มาน้อยมันกลิ่น มันกลิ่นถงกระพาย
มันขึ้น บ้าง
เหลืออีกสามตัวคุณยายพอ
เอาใส่ให้มันครบ
มา
ย้ายบ่
ไอ้บุ๋มกินแก้วอีกแล้วบ่กินหมักม่วงเมิดมือไอ้บุ๋มนะ
ดีเตะเลยระวังระวัง
<laughs> สร้างอันนี้กินแต่สมหมักม่วง
ต้องหกโมงแล้วยังไม่พาไปอยู่
มานะ มา อ๋อ
อืม สังกะสีมันไม่เอาลง
เฮ้ย
มันเป็นยัง ใส่เหล็กแปะอีกสามตัวนะพี่น้องนะ ยื่นไปแม่ตรงนี้ แปะนะ
มายังร้านมายังร้าน
นั่งร้านหาย
ตู้เชื่อมไม่หล่นแล้วนะคะทีนี้
โอ้
โอ้ไม้ทางนั้นไม้ทางนั้นเตะเสา
แล้ว
มา
<laughs> เมื่อคืนมาได้เป็นเต้นลำซิ่งเจ้ เมื่อคืนนี่เพิ่นเต้นน้ำหลานน่ะนะ
แม่
ฮะ
วันนี้รับสิ่งมาบ่
ลำซิ่งเชื่อได้ลูกเพื่อเราเอาลายมือก็ดอเงินจ้างลำซิ่งมีแม่นละน้อย
ที่บาทเยอะ
หลายหมื่นอยู่เด้
อ๋อ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ